งานของพวกเธอสามคนมันก็ควรจะตามใจพวกเธออยากทำอะไรเธอก็ทำทรงผมกูเนี่ยทำไมต้องตามใจมันทรงผมกูเนี่ย ทำไมต้องตามใจมัน
เก้าจิรายุถามอย่างฮาทำไมกูต้องตามใจวีวิโอเลตแฟนคลับฮาทั้งฮอลล์กลายเป็นโมเมนต์สะเทือนคอนเสิร์ตเมื่อเก้าจิรายุและวีวิโอเลตคู่รักนักร้องขึ้นร้องเพลงด้วยกันครั้งแรกในงาน GoyNattyDreamOneLastRide Fan Meeting ซึ่งทั้งคู่ก็ทำเอาแฟนๆฟินสุดๆไปเลยแต่เพลงยังไม่ทันจบก็มีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นเมื่อจู่ๆเก้าจิรายุได้ว้ากออกมาตามสไตล์นักร้องนำเลโทสเปกงานนี้เลยทำเอาคนดูตกใจก็ต้องเข้าใจมีแฟนเป็นสายเมทัลจะให้มาร้องเพลงใสๆมันก็อาจจะไม่ใช่ทางของเขาและอีกหนึ่งโมเมนต์ของงานช่วงทอล์กโชว์บนเวทีซึ่งมีสามสาวก้อยนัตตี้ดรีมวีวิโอเลตและเก้าที่มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษนั้นเก้าได้พูดว่างานนี้เป็นงานของพวกเธอสามคนเราก็ควรตามใจพวกเธอทำอะไรก็ทำก็เลยมองว่าทรงผมกูเนี่ยทำไมตามใจมันพร้อมกับชี้มือไปทางวีแล้วพูดต่อว่ากูไม่ชอบสระผมก็ยังจะเอามาปาดให้เป็นอย่างนี้อีกนัตตี้รีบบอกว่าเขาเป็นห่วงลุคคุณไงทำแบบนี้เก้ารีบตอบว่าดูการแต่งตัวกูดิเหมือนคนมานั่งดูมันเป็นที่ทรงผมว่างั้นงานนี้เรียกเสียงกรี๊ดจากบรรดาแฟนคลับได้ทั้งหอฝากกดติดตามกดไลค์และกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
งานของพวกเธอสามคนมันก็ควรจะตามใจพวกเธออยากทำอะไรเธอก็ทำ
โอเค
กูเลยงงว่า แล้วทรงผมกูเนี่ยทำไมต้องตามใจมัน มันก็รู้ว่ากูเนี่ยไม่ชอบสระผม ก็ยังจะเอามาปาดให้มันเป็นอย่างนี้
ไม่เขารู้ว่าคุณจะขึ้นเวทีเขาเป็นห่วงลุคคุณบนเวทีมันจะออกสื่อเนี่ยทุกคนเขาถ่ายรูปกันไง
ใช่อยากคุณหล่อ ไม่แต่สุดท้ายเนี่ยคุณก็ยอมเขา
และกูแต่งตัวก็เหมือนกูมานั่งดูเนี่ยแหละเนี่ยดูดิแต่คือเน้นที่ทรงผมว่างั้น
ทรงผมมันช่วยหน้าเรายกเก้า
อ๋อโอเคโอเค
เออ
เสียงครับ เวียดนามเชียร์ครับผม